เปิดไฟตาด้วยเปิดไฟตาด้วยนะเปิดไฟตา
สาธิต เปิดไฟตา
เปิดไฟตา
สตาร์ทรถเราก็เดินหน้าอันนี้เดินหน้ามา
ไปแล้ว
พ่อเดินหน้ามา
ไปเรื่อยๆแล้ว เลี้ยว
ถอยหลังถอยหลัง พอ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 ชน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 
เก็บ
พ่อไหนตัวล็อก
ตัวนี้ตัวถอย
หน้าจอ อันนี้ตัวล็อก
อันนี้ถอยหลัง อันนี้เดินหน้าก็เดินหน้าก็เรียบ
ปิดแล้วล็อกรีโมทกันขโมยด้วย ปิดนะคะ
เรียบร้อย
ล็อก
แล้วก็ กุญแจเก็บกุญแจ โอ้ ทำไมบ่เข้า เสร็จเรียบร้อย
โอเคนี่คือสามล้อไฟฟ้าในร้านของเรานะคะ ตอนนี้จะมีสีแดง สีส้มนะคะ แล้วก็สีฟ้าสีฟ้าอยู่ข้างนอกนะคะ เมื่อกี้ได้สาธิตขับ เดินหน้าถอยหลังให้ดูแล้วแล้วก็มี เปิดไฟตานะคะเราจะมาดูพวงกุญแจ ตัวนี้จะเป็นตัว กุญแจรถอันนี้จะเป็นตัวล็อก ปลดล็อกนะคะ
เกียร์ข้างบนเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม ข้างล่างเป็นถอยหลังเดินหน้า
ในเกียร์พ่อ
อันนี้ถอยหลังเดินหน้าข้างบนเกียร์หนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นเกียร์1 2 3อันนี้ถอยหลังเดินหน้านะคะต้องใช้ปุ่มนี้สองปุ่มเบรกเบรกเบรกมือ
เบรกหลังตีนเท้ากับมือหลังเฉพาะหลังเฉพาะหลังมีเท้าไม่เบรกมือด้วย
อัน นี้เบรกหลัง อันนี้เบรกเท้า นะคะ
มีมือเท้า
อันนี้เบรกมือ
ถ้าข้างซ้ายเป็นเบรกหน้า
ตัวนี้เบรกหน้าตัวนี้เบรกหลังนะคะแล้วก็เหยียบเท้าเหยียบเบรกนะคะสไลด์เบาะที่นั่งปรับเป็น3 สไลด์
เบรกหน้าเบรก มีระบบกันขโมยด้วย
สไลด์นะคะตัวกดปุ่มสไลด์ก็จะมี ข้างล่าง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถ้ากดปุ่มแล้วเบาะมันจะเด้งไปด้านหลังนะคะ กดอีกทีก็จะเด้งมาด้านหน้านะคะ ก็จะมีเบาะ3เบาะนะคะ 1 2 ข้างใน 3 นะคะ สามารถเลื่อนได้นะคะ ชาร์จแบตจะชาร์จ 6 ชั่วโมง หรือว่าชาร์จจนกว่าที่ชาร์จจะเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีเขียวนะคะ ใครสนใจ3ล้อ สามารถ เชิญชมที่ร้านได้นะคะ เลือกชมได้ตอนนี้ที่ร้านของเราจะมีสี แดง สีส้ม แล้วสีฟ้า แล้วก็ในกล่องจะเป็นสีเขียว ซึ่งยังไม่ได้ประกอบนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็มาสั่งจองได้นะคะ สามารถประกอบได้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ โดยช่างนะคะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมอุปกรณ์ครบนะคะ สามารถมาดูที่ร้านได้ค่ะ ร้านจะอยู่ที่ บ้านนนประแดงนะคะ ตรงข้ามนะคะ ฝั่งเยื้องตรงข้ามวัดสว่างอารมณ์นะคะ ข้างร้านอาหารของคุณแม่นั่นเองนะคะ ค่ะ สีสวยค่ะ สีสวยแล้วก็ออกแบบมาทันสมัยนะคะ เหมาะกับคุณแม่บ้านนะคะ เหมาะกับครอบครัวนะคะ ที่ชอบขับไปตลาดนะคะ ซื้อของระยะใกล้แล้วก็มีลูกหลานเยอะๆนะคะ นั่งซ้อนไปด้วยกันได้หลายคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาจบการ ดู จบการรีวิวนะคะ สินค้าในร้านนะคะ3ล้อของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ